เปล่า อ้าวปิดทำไมอ่ะ
กดแล้วเหรอ
ถ่ายวิดีโอบน
ปิดมา
เอ็มจะถ่ายวิดีโอก็เลยปิดเสียง
ตอนนี้เวลา 6:05 นั่งกินมัฟฟินกับ โยเกิร์ต รสสตรอเบอรี่กล้วย อร่อยมาก โบ๊ทล้างจานอยู่ ล้างจานหรือเปล่าวะ โบ๊ททำอะไร
ทำความสะอาด ทั่วไปงาน housekeeper
โบ๊ทเป็น
Yes
housekeeper
แล้วที่มึงนั่งอยู่ตรงนี้มึงโดน housekeeper ล้อมอยู่รู้ตัวปะ
อันนี้ พี่นุก นั่งเล่น อะไรอยู่พี่นุก ให้ดู
ตีเซลครับ
เป็นเกมคลาสสิก เป็นเกมคลาสสิก หาที่ไหนเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
งานของ housekeeper
นี่เจครับ นั่งท่องเว็บอยู่ ตอนนี้เรากำลัง
ก็เห็นกันอยู่ว่าโบ๊ททำประโยชน์แต่เจก็นั่งเล่นเกมไม่ได้ว่าอะไร
บอสกับเจกำลังต่อสู้แย่งชิงคอมกันครับ
ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
เน็ตแม่ง
เรากำลังตัดสินใจว่าวันนี้จะไปวอลมาร์ทกันดีหรือเปล่า เพราะว่าของในตู้เย็นหมด เพราะแต่ละวันที่เราแดกๆกันเนี่ย มันแดกเหมือนจับกัง นะครับเราจะเปิดตู้เย็นให้ดู ว่าเหลืออะไรบ้างนะครับนี่คือเศษหมู ไม่ใช่เศษหมูเป็นกระดูกหมู ที่เหลือจาก การอะไร การเผาผลาญ
หวาไป
ของพวกเรา นี่อะไรเหลือบ้างเบคอน
เดี๋ยวไม่ไปเลย
ไส้กรอกกากๆนะครับ
นี่ลงโทษเลยครับ มึงรู้ตัวมึงไหม ไอ้ชั่ว
ขอเข้าเว็บนี้เสร็จแล้วจะเล่นอะไรก็เล่นไปเลยสองเว็บเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย แทบจะไม่มีอะไรเหลือเลย อันนี้ก็ พวกของ แช่ช่องฟิตก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรครับอุ้ยใครแช่โค้กวะเนี่ย
เหี้ยเดี๋ยวระเบิดมัน
เอ้ยมันไม่แข็งวะแช่โค้กไม่แข็งวะ โบ๊ทก็ทำความสะอาดไป ตามหน้าที่เขาครับ โบ๊ทรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกชินแล้ว
ชินชาครับ
ทำมาทุกวัน
Born to be ว่ะ
นั่ง กินโยเกิร์ตต่อ
ข้างล่างมีใครอยู่วะ
พี่แพลวอยู่
พี่แพลว
เดี๋ยวกูไปขอให้ไหมมึงแล้วกันโบ๊ทมึงแล้วกันมึงไปขอ
กูจะคุยกับพี่แพลว
ขออะไร
อันนั้นพี่อยู่ว่าเรื่องกระต่ายพี่ไม่อยู่อยู่วะ
ก็ตายละ
กระต่ายพี่อยู่วะ
กระต่ายเลยวะ
กระต่ายที่มันหลายสีอะตอนพี่อยู่ไหมอะ
กระต่าย ที่เล่าเรื่องอะนะ
ที่ถามว่ากระต่ายเอออยู่วะ
อ๋ออยู่
เมื่อกี้โบ๊ทมันจะพูดไงขอทีนะ
ขออะไรอยากรู้ป่ะเอากันดิ
อยากรู้ป่ะ